มีอีกค่ะแอปเปิลสามสิบแปดร้อยแปดสิบหก คูณคูณแปดไปดิโอ้โห รางวัลก้อนโตโอ้โห ไงฮะไงฮะวันนี้นี่ฮะพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาท บรรยากาศสนุกสนุกขำๆไปฮะวันนี้ ชิวๆ ทักทายพูดคุยกันได้นะมาครับนมยี่สี่นะฮะ
Sixty-nine
หมายเลยครับ
Station.
นี่เอาพี่กล้วยอ่ะกล้วยมา สวัสดีครับทุกคนครับในไลฟ์สดนี้นะทักทายกันได้นะกับแอดมินนะครับวันนี้แอดมินเพิ่งตื่นนะ โอ้โหเมื่อคืนไลฟ์สดดึกไปหน่อยฮะ มาฮะไปอีกหกฮะ นี่ครับกับ เกมซูเปอร์มาร์เก็ตสิบสองกับ auto spin นะครับผม มา scatter อีกหนึ่งตัวไหมเข้า free spin ให้หน่อยดิครั้งแรกเนี่ย ไปไปโอ้โหพี่กล้วยสิบสองฮะมีอะไรทักทายกันได้นะสอบถามกันได้นะครับผม ไป scatter มาไหมมาไหมโอ้โหหลอกดาวอีกหนึ่งดอกฮะ มาครับผม วันนี้นะฮะถ้าแอดบวกนะเดี๋ยวแอด แจกแน่นอนครับไทยใช่ไทยไลท์นะฮะมาฮะสวัสดีครับคุณเฉลิมศักดิ์นะฮะสวัสดีครับคุณหมาน้อยใช่ไหมครับ เอาเข้า free spin ยังไงเนี่ยโอ้โห
Sixty-nine Station.
อ่านคอมเมนต์อ่ะสักครู่นะฮะ ไปต่อเนี่ยครับโอ้โหเมื่อกี้คูณห้าสิบไหลออกโอ้โห free spin จะไม่ได้โอ้โห free spin อีกสามครั้งยังไง หมุนฟรีโอ้โหมาอะไรตอนที่สอง เก็บไปเก็บส้มเก็บหัวหัวใหญ่ไปกล้วยสิบห้า อยากได้คูณ ตึมคูณมาตึมคูณมาตึมไปร้อยสี่สิบห้าโอ้โหแม่ง มาท้ายนะฮะ ไปต่อฮะ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบครับรอสักครู่ฮะ มาต่อเนื่องฮะ ไปชีส ไปโอ้โหชีสเต็มชีสกับขนมปังสี่สิบไปอีกสิบ คูณมาไหมไปโอ้โหเจ็ดสิบแตกใหญ่แตกเต็มแตกเต็มเต็มแตกเต็มเต็มยี่สิบไปอีกไปอีกมีอีกไหมมีอีกค่ะแอปเปิลสามสิบแปดร้อยแปดสิบหก คูณคูณแปดไปดิโอ้โห รางวัลก้อนโตโอ้โห ไงฮะไงฮะวันนี้นี่ฮะพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทเน้นๆนะ ไปต่อเนื่องนะ มาท้ายๆอะมาท้ายๆอะมาอะไรเหมือนกันนะ โอ้โห ไปต่อเนื่องนะครับผม โอ้โหยังไงคูณห้าไป โอ้โห ยังไงต่อฮะไปเรื่อยๆฮะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอะอ่ะ ไปอะองุ่นสิบหกไป เนี่ยไหลๆเงี้ยมันจะได้ดีหน่อยไปอีกไข่อีกไข่อีกอยากกินไข่ไหมเนี่ยไปอีกสิบแปดนะครับ อ่าวันรวมหกสิบสี่ยังได้อ่ะสี่สิบไปอ่ะบวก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 หน่อยวันนี้บวกบวกบอกแอดบวกบวกหน่อยแล้ว แจกแน่นอนฮะ ไปต่อเนื่องครับ กับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตจาก เอ่อ ค่าย พี จี นะฮะ แอดเพิ่งตื่นนะอาจจะง่วงนิดหน่อยชิลกันนะอยากให้แอดเล่นเกมอะไรนะหรือว่าอยากให้ทำอะไร อ่าพูดคุยกันได้สนุกสนุกกันนะฮะค่ำคืนนี้ยาวๆไปละ กับด็อกเตอร์สปินของเรานะวันนี้ได้ไลฟ์สดโอ้โหหลุดไปดิ scatter โอ้โห ไปต่อเนี่ยครับรางวัลสี่สิบแปดนะครับ อือหือ ขนมปังมา ไปต่อฮะชีสเนี่ยเก้าสิบนะ คูณสองแก ร้อยแปดสิบเน้นๆไป ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆสักสามสิบกว่าครั้งนะครับ
Sixty-nine Dance Station.
เพลงสนุกจริงๆนะของช่องเดอะ กับผมด็อกเตอร์สปินนะครับ ไปต่อเรื่องฮะกับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะขำๆไป scatter หนึ่งตัวโอ้โหหลุดอีกแล้วนี่นี่นี่เขา free spin ไปเลยนี่ต้องกดเอง ไม่ให้เราไปไหลเองมันไหลมันไหลเกินนะ ไปฮะ เนี่ยมาแล้วนี่ไงสิบสามเก็บคูณดิ ไปดิแตกไปอีกดิแอปเปิลมานี่มานี่ โอเค มาคูณแปดไปร้อยเจ็ดสิบหกอีกแปดครั้งขำๆไป
Sixty-nine Dance Station.
อือหื อ จะฟรียังไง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 โอ้ยสามครั้งจะไม่มีอะไรให้เลยเหรอ โอเคองุ่นมา ขอคูณห้าได้ไหมนั่นแหละแปะคูณห้ามานี่ไงสี่สิบห้านะ ไปอีก เอา scatter อีกหนึ่งตัวไหมอีกหนึ่งตัวให้หน่อย อีกหนึ่งตัวให้หน่อยกดเองเอาหมุนฟรีไปดิโอ้โหอีกห้าครั้งอะ ได้สองตัวฮะในใน free spin ฮะจะได้เพิ่มอีกห้าครั้งนะไปไปต่อฮะ อ่ะ ไปสองสองหนึ่งเลขสวยอยู่ ขำๆไปค่ำคืนนี้นะไปต่อเนื่องฮะอีกหกครั้งนะกับ auto spin นะ ไป สวัสดีครับคนที่อยู่ไรนะฮะ โอ้ วันนี้คนดูเยอะเหมือนกันนะ ไปต่อเนื่องฮะ ทักทายคุยกันได้นะฮะกับ แอดมินด็อกเตอร์สปินครับวันนี้ไร้ทาง สองช่องทางเลยครับกับช่องเดอะปังสล็อตนะฮะและก็ช่องด็อกเตอร์สปินเนี่ยไปไปอีกนะอีกห้าสิบครั้งนะฮะ วันนี้จะขึ้นได้ไหมจะอยู่ที่เดิมนะไปอีกสิบนะ นี่ฮะองุ่นยังอยู่ยังอยู่ไหลลงมาเก็บคูณสี่ไปดิ
Sixty-nine Dance Station.
สำหรับคนที่ทักน้องแอดมินไปคนที่ได้รางวัลนะฮะทักย้ำไปเลยฮะเดี๋ยวน้องแอดมินตอบเองนะ ไปต่อเนี่ยฮะ เก็บคูณสองโอ้โหไม่เห็นเมื่อกี้ ไปไหม ไปอีกฮะแอปเปิลไปสี่สิบฮะไหลมาเก็บคูณสองไปแปดสิบ ไปต่อเนื่องฮะ อือหือ จะพาไล่เกมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขำๆไปชิวๆไปครับกับ Doctor Spin นะครับ คนที่อยู่ในไลน์นะทักทายกันได้นะฮะโอ้โห ไปต่อเนื่องละนี่กล้วยมาอีกสิบนะ ไปอีกไปอีก มาอีกไหม มาอีกหน่อย มาอีกหน่อยมาไข่มาอีกห้านะครับ ไปต่อเนื่องฮะอ่ะนมมาอีกสามสิบนี่ยังไหลอยู่อ่ะยังไหลอยู่เก็บคูณไปอีกสองอ่ะน่ะเห็นไหมเก็บคูณไปอีกสองไปเจ็ดหก ไปเรื่อยฮะ เดี๋ยวจบเกมนี้เราจะ ย้ายไปเกมอื่นกันดีกว่าฮะวันนี้คำชิวๆครับกับวันอาทิตย์นะ ทักทายแอดมินกันได้นะครับชิวๆครับเข้า free spin อีกรอบหนึ่งไหมอีกสักรอบไปอีกสักรอบไปเลยไปอีกเลยไปอีกเลยไปอีกเลย ไปต่อเนื่องนะครับ โอเค
Fifty-nine
โอเคไม่มีอะไร
Station.
ยังไง โอ้โห เกลือจะจัดๆนะเอาไปยี่สิบอ่าได้อยู่มาไหลลงมาเป็นองุ่นไปองุ่นต่อองุ่นต่อแอปเปิลต่อไปอีกอะไรอีกขนมปังไหมโอ้โห มาฮะต่อเนื่องครับผมกับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตทางค่าย พี จี นะฮะทักทายคุยกันได้นะฮะสำหรับ ทุกคนในที่อยู่ในไลฟ์สดนี้นะทักทายกันได้นะฮะสนุกสนุกขำๆครับกับคืนวันอาทิตย์นะครับ มาต่อเนื่องครับกับเกมสล็อตสุดมันนะของค่าย พี จี ฮะกับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ สำหรับทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดนี้นะฮะรอลุ้นรับรางวัลได้เลยท้ายไลฟ์นะฮะท้ายไลฟ์นะฮะ มีแจกแน่นอนนะวันนี้สำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์สดเท่านั้นนะตอนนี้เอาไปอีกไปอีกอ่ะเก็บคูณสอง โอ้โหโอเค รางวัลรวมอยู่สองร้อยไป